ส่องความน่ารัก พี่พายุน้องปาลินกินอะไรก็ดูอร่อย คู่นี้ต้องเจอกันสักครั้งแล้ว เผลอแป๊บเดียวน้องปาลินลูกสาวของคุณแม่สุดแซ่บเป้ย ปานวาดและคุณพ่อป็อบ นิธิ ก็เริ่มเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ เพราะช่วงนี้แม่เป้ยได้ให้น้องปาลินเริ่มเข้าเรียนครั้งแรก แม้จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีให้กับพัฒนาการของเด็ก งานนี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนสาวน้อยปาลินก็ต้องเติมพลังซะก่อน เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง จนกลายเป็นภาพน่ารักน่ารักที่แฟนๆอดเอ็นดู เพราะเป็นคนที่กินอะไรก็ดูแฮปปี้สุดๆ หวนไปคิดถึงอีกคนหนึ่งนั้นก็คือน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของมามีชมพู่ อารยานั่นเอง ที่นับวันยิ่งโตก็แซงพี่สายฟ้าไปไกลแล้ว เพราะต้าวอ้วงกินเก่งมาก กินอะไรก็ดูอร่อย จนแฟนๆ อยากจะให้ทั้งคู่ลองมาเจอกันสักครั้ง น่าจะน่ารักไม่น้อยเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ